พี่น้องเอ๋ยฉันจะกล่าวบนเบื้องตามฉโลกคนชาย ต่างได้หลิงแล่เหลียวเห็นห่วมขบวนดีให้ หญิงหมายไส้เอาผัวซ่อนนอนเฮี้ยงเลี้ยงเป็นคู ตามฉโลกโบราณปู ดูให้ถึงที่ถ่วนสมควรเลี้ยวจังคอยเอาเด้อล่ะเด้อ ขั้นบ่ฟังวัดเว้าเฮาสิยากภายรุ่น ทรัพย์สินมูลบ่มีหยังสิจุ่มจมลงหม้อ ขอจงพิจารณาด้วยเอาผัวดีสิสุขหญิง ฟังคักๆแก้มปิงซิงสะดวกดีมีโหดให้ ย่ายเตรียมพื้นให้ใครควรแน่ทอน เอากราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเด้อเปลือขนอย อ่ะเมื่อนี้ปู่นาคกะสีมาเว้าถึงอ่าเรื่องวัดบ้านทาสังเนาะพี่น้องเนาะวัดพระธาตุ หนองมัดพี่น้องบ้านทาสัง อ่าอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานี อ่าที่ปู่นาคได้ไปทำพิธีบวงสรวงอ่าเสร็จสับเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะอ่าปู่นาคก็มีโอกาสได้ถ่ายคลิปเอาไว้อันนี้คือปลาร้าแซ่บโพดนะพี่น้องเด้อใส่ส้มตำใส่ยำก็อร่อย อ่านะครับราคาสี่สิบบาทผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้ที่ทางช่องปู่นาคมหาลาภหรือ เฟซบุ๊ก ปู่นาคมหาลาภเนาะพี่น้องเนาะอ่าปู่นาคก็มีโอกาสไปจัดบุญน้อยๆพี่น้อง อ่าพี่น้องก็มาสนับสนุน อ่าขายได้เป็นลังสองลังอยู่เนาะพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อและก็ขอบคุณศรัทธาญาติโยมพี่น้องทั้งหลายเมื่อนั้นที่ให้การต้อนรับ อ่าทางทีมพามของปู่นาคเป็นอย่างดีเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็ขอกราบขอบพระคุณซึ่งเลขเมื่อนั้นมันก็อัศจรรย์ใจโอ้อีหลีพี่น้อง อัศจรรย์ใจคักเลขปู่นาคเขียนไว้ในกระเป๋าสกอนว่าสิตรงกับเลขหางประทัดบ่มือนั้น ตรงกันเป๊ะเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนั้นน้องแพนก็ไปรับอีกก็ได้ตรงกันเป๊ะอีกพี่น้องคือเลขสองสามนะพี่น้องเด้อเอาเฮามาว่าเรื่องพระธาตุหนองมัดก่อนพี่น้องผู้ลังคนกับท่านฮู้จัก อันนี้คือพระธาตุหนองมัดซึ่งเป็นพระธาตุเก่าแก่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าโบราณอาจารย์ อ่าเพิ่นได้สร้างไว้บัดนี้เพิ่นก็ หักพังไปตามอ่ากาลเวลาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยได้ก่อขึ้นไม้กวมธาตุเก่าไว้ อันนี้คือประวัติพระธาตุหนองมัดเด้อพี่น้องเด้อ อ่าผู้ใดตาดีก็อ่านมึงแน่ อ่า ประมาณร้อยห้าสิบปีหรือสองร้อยปีมีผู้คนมาอาศัยอยู่รอบวัดนี่แหละพี่น้อง อ่าต่อมาได้เกิดปรากฏการณ์มีสัตว์ร้ายคือจังตัวมัดตัวหนึ่งเนี่ยตัวใหญ่ท่อมมี อ่าท่อหมูปลาหรือว่าท่อคุ้ยผู้ใดพี่น้องสะพอตัวมัดเนาะ อ่ามันสิขึ้นมาหาทำลายคนทุกขึ้นสิบห้าคำ เดือนหาสมัยตะกี้อ่าตัวออกมาเป็นเล่ม อ่าเพิ่นขังไว้เพิ่นก็เลยเอาขังไว้เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งบรมครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์บรมครูปู่ดำหรือว่าปู่ขุนละหัน อ่าปู่ขุนละหันพี่น้องเพิ่นได้มาพาพี่พาน้องพาลุงพาป้าพาลุงมาจับมัดตัวนั้น อ่า ขังไว้อยู่ในถ้ำบ่ให้ออกมาอีกแล้วพี่น้องเอาก้อนอิฐก้อนหินทบถมไว้อยู่ทั้งหน้าโบสถ์พี่น้อง <coughs> อยู่ทั้งหน้าโบสถ์แล้วก็ทำพิธีบวงสรวงมัดตัวนั้นก็เลยบ่ออกมาทำลายคนอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอ่าต่อไปต่อมาปู่ขุนละหันหรือว่าปู่ดำเนี่ยเพิ่นก็เลยชราภาพได้มรณะลงพี่น้อง ก็เลยได้บ่ได้เผาพี่น้องเอาศพเพิ่นมาฝังไว้บ่งนี้แหละพี่น้องนี่นี่มองนี่นี่มองพระธาตุเฮ็ดคาดกวมอยู่นี่ปู่นาคขับรถมานี่ก็ขนชิงลูกก็ขออนุญาตบาดคำแล้วพอเด้อมันบ่มีหม่องจอดอันนี้คือหม่องธาตุที่เฮ็ดกวมร่างของปู่ดำหรือว่าปู่ขุนละหัน อ่าพี่น้องซึ่งเป็นผู้พาชาวบ้านก่อร่างสร้างวัดนี่บูรณะมานะจับมัดอ่าปิดหูมัดบ่ให้มัดขึ้นมาทำลายคนเนาะพี่น้องเนาะอ่าจนมีตำราว่าพระธาตุเก่าแก่ว่าพระธาตุหนองมัดเด้อพี่น้องเด้อมองนี่มอง อ่ามองเพิ่นฝังปู่ขุนละหันไว้ทาง อ่าทิศตะวันตกของหน้าพระอุโบสถเนาะพี่น้องเนาะทางหน้านั้นสิเป็นอ่ามองเพิ่น ปิดหูปิดห้อยบ่ให้มัดขึ้นมา มีฮอดลูกแก้วพี่น้องมีฮอดลูกแก้วจากลูกหลานผู้ใดเอามาวางไว้ดวงศีลดวงธรรม อืมผู้นาคก็มีโอกาสได้ทายทำบ่บ่บ่รีบไปบ่ครับวันนี้มีฮอดตุ๊กตา ตุ๊กตาน้อยพี่น้องมีฮอดเลขยันหวานคาถายันผู้นาคว่าสิขอเพิ่นมาดูบ่โอ้ยอย่ามันเกิดอาเพศ อยากขอมึงเอาลูกกูนังเอาไปยังสิวายผู้นาคเลยเลยบ่ขอเนาะพี่น้องเนาะผู้นาคก็เลยบ่ขอก็เลยมาขอแค่ทายทำ อ่าให้อีพ่ออีแม่อีป้าอีลุงเฮาได้มาเบิ่งว่านี่คือพระธาตุ อ่าที่เพิ่นสร้างอ่าความล่างของปู่ดำหรือว่าปู่ขุนละหันเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้นี้ อ่าหมองนี้ก็สิเป็นพระธาตุเก่าแก่เป็นอุโบสถเก่าแก่สมัยโอ้ยเบิ่งหินเบิ่งนั่นเนาะพี่น้องประมาณ สองสามร้อย ปีขึ้นหลังพุละ ตายจากศาสตร์ผู้เด็กผู้นาเขาสิมาเห็นมาเกิดมาพ่อหัวอีกนี่ ก็ถือว่าเป็นวัดประวัติศาสตร์เก่าแก่ซึ่งปู่ขุนละหัน เพิ่นเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของปู่อีกเทื่อนึงพี่น้อง อ่าของปู่อีกเทื่อนึงนะผู้นั้นเพิ่นเป็นผู้รับใช้กันอยู่อ่าเพิ่นเป็นลูกศิษย์ปู่ขุนละหันปู่นาคมีโอกาสได้ไปก้มกราบคารวะอ่าเพิ่นก็เว้าเล่าถึงประวัติของปู่ขุนละหันให้ฟัง อ่าสมัยตะกี้เก่าแก่สมัยเพิ่นว่าเพิ่นไปเดินธุดงค์กับหลวงปู่มั่นกับหลวงปู่ฝันนี่ยังสิละปู่นาคก็บ่รู้จักน้ำดอกนะไปได้ตำหลอกตำรามาจากพระธาตุบางพวน ได้มาพูละแผ่นพูละแผ่นเพิ่นก็เลยมาฝึกมาฝนนี่ยังเพิ่นเล่ามานั่นล่ะปู่นาคก็เป็นเด็กน้อยอยู่ก็นั่งฟังเนาะพี่น้องเนาะ สมัยตะกี้ก็ได้อันนี้คือ มองปิดหูปิดห้อยบ่ให้มัดคือมาทำลายคนนะพี่น้องเด้อมองนี่คือมองหู้มองแปว อ่าปู่ขุนละหันเลยว่าปู่ดำนี่ก็เลย พากันปั้นก้อนดินบักใหญ่ๆปิดหูไว้ละบาดนี้ก็เอาอิฐมาทับไว้ นะพี่น้องแล้วก็ทำพิธีบวงสรวงนับแต่เมื่อนั้นขึ้นมา มัดตัวนั้นก็เลยบ่ขึ้นมาทำลายคนเนาะพี่น้องเนาะมัดตัวนั้นก็เลยบ่ขึ้นมาทำลายคน ซึ่งเพิ่นสิทำพิธีบวงสรวงสรงน้ำพระธาตุหรือว่าสรงน้ำยงซี่ตลอดทุกอ่า ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าพี่น้องขึ้นสิบห้าค่ำเดือนห้าเด้อสิมีงานประจำปีอยู่นี่ทุกทุกปีเด้อพี่น้องเด้อ อาเฮ็ดตามรูปตามห้อยเพิ่น นี่ล่ะวัดพระธาตุหนองหมัดพี่น้องเป็นวัดอ่าพระธาตุเก่าแก่ฐานพระธาตุเก่าแก่โบราณ โอ้ยปู่นาคก็เป็นวัดได้จังหน่อยพี่น้องติดงานสองสามมื้อ งานเมื่อคืนมาจนล่มนะพี่น้อง <laughs> เมื่อยหลายพุ่มแพ้นี่แหละพี่น้อง อันนี้คือวัดเก่าวัดแก่ให้พี่น้องพ้องป่ายผ่านมาทั้งบ้านท่าสังเด้อพี่น้องเด้อ อ่ามื้อนี้ปู่นาคก็อ่า นี่ทายมาให้เบิ่งว่าที่ผ่านมาเมื่อวานนี่แหละปู่นาคก็ไปทำพิธีบวงสรวง องค์ปู่เวสสุวรรณเนาะพี่น้องเนาะ อ่าภายในศาลาอีกหลังปู่เวสนี่ก็สิมี หม่องพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาห้องรับแขกพี่น้องมีแม่ตะเคียนนำเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามื้อนั้นปู่นาคก็มีโอกาสได้ไปขอน้ำแม่ตะเคียนเพิ่นบ่ได้ไปส่องเบิ่งนะให้ให้พี่น้องเห็นบรรยากาศภายในรอบวัดของวัดพระธาตุหนองหมัดเนาะพี่น้องเนาะมีโอกาสไปกราบไปไหว้ไปบูชาพี่น้อง ซึ่งวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ปู่นาคเคารพศรัทธาสมัยตะกี้วังสิบปีขึ้นหลังปู่นาคพระหลานไส้ไปบวชอยู่นี่ สมัยครูบาโบอยู่ปู่นาคก็ไปหาเพิ่นเนาะพี่น้องไปหักสันไล่น้ำเพิ่นอยู่นี่ละ น้ำครูบาโบจนเพิ่นสึกออกมาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแม่ตะเคียนเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสามแม่งามๆ อ่าปู่นาคผู้พี่น้องป้องไปผู้เพิ่นถือได้โชคได้ใช้น้ำกะ อ่าซื้อสุดงามๆมาไว้ให้แม่เพิ่นอยู่พี่น้องเนี่ยซื้อสุดงามมาไว้ให้ผู้ใดมีโชคมีชัยก็ได้ อ่านักเสี่ยงบุญนักเสี่ยงโชคทั้งหลาย พากันเอาปงเอาแป้งไปถูก็ได้ตามโชคตามสิ้นสตาวาสนาแหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่คือภายในศาลา อ่าอันนี้ประสงค์น้อยๆมองรับคงรับแขกเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ได้ อ่าปู่นาคไทยเห็นบรรยากาศ อ่าภายในบริเวณวัดพี่น้องบ่ได้ย่างออกไปไกลนั่งอ้อมวัดอยู่นี่ละ อันนี้คือแม่ตะเคียนเด้อ <coughs> ซึ่งปู่นาคก็พยายามส่องหาตัวเลขอยู่พี่น้องตาปู่นาคบ่ดีกันบ่ได้ทำพิธี อันพี่น้องเห็นกัน คอมเมนต์มาแน่ว่าเห็นตัวไหน ส่วนปู่นาคนั่นก็ปล่อยไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปู่นาคก็ปล่อยไปแล้วได้แก่หมายเลขสองสามพี่น้อง อ่าความตั้งใจของปู่นาคตั้งใจว่าจะเขียนเก้าสองสามพี่น้อง อันนี้คือให้ปู่นาคตายต่อดินต่อฟ้าต่อลมต่อไฟได้ แต่ว่ามีเสียงกระซิบให้หัวว่าต้องเขียนมาสามตัวเรามันจะตรงกันโพด เขียนสองตัวก็ได้เขียนแค่สองสามบัตรเลขประทัดออกมาปู่นาคแทบสิล่มทักยืนพี่น้องมันออกมาเก้าสองสามนี่คือความมหัศจรรย์พี่น้องปู่นาคเลยว่าว้า พี่น้องเฝ้าเห็นแล้วก็เฝ้าพากันไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปเด้อ จำไว้ว่าปู่นาคไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสนับสนุนให้พี่น้องให้ป้ายลุงเข้าไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะพี่น้องเด้ออันนี้ทั้งไอแม่ทั้งพอสินกับกำลังนี่แหละประทัดตัวนี้แหละพี่น้อง อ่าปู่นาคก็เลยว่าบ้า มันเกิดอัศจรรย์ใจครับพี่น้องก็เลยมาอัดคลิปให้พี่น้องในเบื้องอีกทีนึง อ่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกำลังแรงแช่แรงใจให้ปู่นาคแน่ๆน้อยครับเข้ามาแล้วก็ด้วยการกด subscribe กดไลค์กดแชร์สุดท้ายผู้ใดเข้ามาใหม่แล้วพี่น้องป้องไปเข้ามาอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เด้อพี่น้องเด้ออัศจรรย์ใจคักมื้อนั้นครับพี่น้อง หางประทัดแล้วยังบ่แล้วทั้งตรงกับของปู่นาคทั้งสามตัวแต่ว่าปู่นาคเอาแค่สองตัวคือสองสามตรงกันเป๊ะ บัดนี้ก็มีน้องแพนครับเจ้าภาพใหญ่ มาล่ำอีกก็ให้ห้าสองสามอีกพี่น้องตรงกันทั้งสามอย่างแต่ว่าปู่นาคว่าอุ้ยตรงกันคักปันเนี้ยปันนี้สิหาซื้อได้บ่น้ออีพ่ออีแม่อีป้าอีลุงเอ้ยก็เลยวางสิเออ เหลืออดใจน้ำอยู่พี่น้องเนาะ คันมันออกมาอีหลีนี่คันบ่ได้กันนี่ก็สิเหลือใจคักแน่อยู่ปู่นาคก็ได้คันพี่ให้น้องป้องป้าอ่าพี่ป้าน่ะอาลุงเฮาคันบ่ได้ อ่าน้ำกันปู่นาคก็คือสิเสียใจคักอยู่พี่น้องเอานี่ปู่นาคให้เบิ่งเด้อตัวเลขหางประทัด ของวัดพระธาตุหนองหมัดของเฮาพี่น้องนี่หกห้ากับเก้าสองสาม อ่าหกห้ากับเก้าสองสามนะพี่น้องเด้อเอาสุดท้ายแล้วปู่นาคกะขอให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงที่เขามารับชมรับฟังในคลิปนี้ของปู่นาคก็ขอให้อ่ามีโชคมีชัยถูกหวยแล้วก็ท่องทำมาค้าขายลำลำรวยๆเบิดเปิดเลยเด้อพี่น้อยเด้อฝากไว้แน่พี่น้องปลาร้าแซ่บโพดปลาร้าแซ่บโพดปลาร้าแซ่บโพดของปู่นาคเด้อพี่น้องเด้อเอาโชคดีมีชัยอ่าถูกหวยแล้วก็ท่องเบิดเปิดเลยขน่อยเอาสาธุสาธุสาธุ